เอาให้ครอบครัวพี่อึ่งอวยพรก่อนเดี๋ยวแต่ถ้าเราต่อไปจะให้แม่นางอวยพรมาเนี่ยเป็นเป็นลูกมือตั้งแต่เป็นลูกมือตั้งแต่
เอานี่ อันนี้ อันนี้ก็สิได้บอกว่าเป็นเป็นเป็นหลานสะใภ้อันนั้นอันนั้นหลานแท้ๆอ่าเขาชื่อเลียว
มาพี่อะไรนะพี่นั้นนะ อ่าพี่พี่อะไรนะ พี่เรียวมาพี่เรียวกับพี่อึ่งมา
อันนั้นเลยจบเกษตรนะ
เออ
อันนั้นอีหยังเกาะนักวิชาการเกษตรเนี่ยไม่
นักวิชาการเกษตร มามาอวยพรคุณแม่หน่อย
ไม่ได้ด่ามันอยู่เนี่ยนักวิชาการเกษตรเนี่ย
อันนี้คือเบื้องหลังเตรียมทุกอย่างเออ
แล้วเบิ่งเก่ง นักวิชาการเกษตรเนี่ยมันสิเอาตลับเมตรมาวัดเลยดิ เพราะว่ามันจบเกษตรมาจริงๆแล้วก็มันมันเป็นเกษตรนำร่องด้วย
เออ เออเกษตรนำร่องเป็นยังไง
เขาเอิ้นอีหยังเกิดเกิดมึงเข่าอีหยังเกาะ
ยัง Smart Farmer
เข่าอันนั้นเออส
สมาร์ทฟาร์ม
สมาค มอีหยังเกาะ
สมาคม Smart Farmer
เออนี่แหละนี่แหละตัวมันนี่แหละ
อ่าใช่ค่ะ
มาอวยพรก่อนอ่ะแม่เข้าไปใกล้เอาไมค์
อันนี้อันนี้ร้านแท้ๆอันนี้ร้านสะใภ้นะคะ
ให้เขาว่าให้เขาว่า
เอามึงว่าทำไม
หน้าคือบ่คือกัน
โอ้
เออ
หน้ามึงดำ
อ่ะอวยพรอ่ะอวยพรคุณแม่เร็วๆ
เพราะว่าวันนี้ตากแดดมากอ่ะ
เออ
เร็วๆอวยพรคุณแม่
อ่ะ อยากให้อยากให้ย่าแบบว่าสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็อยู่ดีมีสุขแบบว่า อันเฮ็ดหยังก็เจริญรุ่งเรืองอยู่ดีมีดีมีแฮงเฮ็ดหยังก็
เออ
รุ่งเรืองรุ่งเรืองขึ้นไปผู้ใดก็มี เอฟ ซี หลายๆแล้วก็ได้เงินหลาย
จ้า อันนี้หลานสะใภ้นะคะ
อ่ะพี่พี่พี่เลียวมาพี่เลียวด้วยอ่ะ
ๆอ่ะ
อันนี้หลานสะใภ้อันนี้หลานชายแท้ๆ
อ่ะหลานแท้ๆเลยอ่ะ
ก็ขอให้น้าอายุมั่นขวัญยืนนะครับ อยู่ให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้หลาน ได้เบิ่งได้แยงไปโดนโดนนะครับ สองเดือนนี้ก็สิดูแลพ่อให้ดีที่สุดนั่นล่ะ ไปโลดบ่ต้องห่วง ก็สิมาอยู่กับเลาเทิงเช้าเทิงแลง
อ๋อนี่คือคนดูแลคุณพ่อ
อืมเที่ยวมากินเหล้าน้ำกัน
เอ้าอย่าปากขนาดบ่บอกแล้วเดะนี่
ประจ
อะไร
มวนกรุ๊ปแล้วแล้ว
เออเพราะว่าเพราะว่าสิเพิ่นเพิ่นสิมาแวะเวียนนั่น
เออ
หน้าเพิ่นอืมก็คุณพ่อนี่แหละก็คือก็ก็เป็นหน้าเป็นซักเป็นหน้า
ขออาสาเป็นคนดูแลที่ที่นาให้ดูแลสวนให้
นี่หลานเป็นหลานแท้ๆก็จะดูแลคุณพ่อระหว่างแม่ไปนอก
เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ไปเฮ็ดจะบ่ได้โทรเข้ามาบ้านว่าไปเฮ็ดอีหยังก่อซ้ำซ้ำเมิดอีหยังก่อ อีหยังก่อเขาเอิ้นอี
เออ
ว่า
หยังก่อ
บาดาลเสมอนั่นแหละ
เออมัน
อ๋อ
มันชำรุดมันชำรุดมื้ออื่นเพิ่นก็สิได้ไปเฮ็ดต่ออีก
ปั๊ม ปั๊มบาดาลพังซ่อม
เงินนะคะมาได้
อันนี้หลานชาย
ก็จะมาช่วยคุณแม่แบบ
เออ
เอาแม่นามาแม่นามามาอวยพรหน่อยเร็วๆนี่ก็จะคนเป็นเบื้องหลังนะครับมาเร็วอวยพรคุณแม่หน่อย
โคลาก็ยัง Happy Birthday กับแม่แล้ว โคลา Happy Birthday กับแม่แล้วครับ
ขอเป็นก่อน
อันนี้ อันนี้เพื่อนสาว
ก่อนบ่เป็นไหม
อันนี้เพื่อนสาว
เออเพื่อนกัน
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆ ไม่ใช่ญาติแต่ยิ่งกว่าญาติแม่
นี่เพื่อนสาวแม่นะคะ
แม่ได้ไหม ขอให้แม่มีความสุข
อันนี้เพื่อนสาวแม่นะคะ
เดินทางไปไหนก็ให้ปลอดภัยแม่เด้อให้ร่ำให้รวยหอบเงินแสนเงินล้านกลับมาได้แม่เด้อ ไม่ใช่ญาติยิ่งกว่าญาตินะเนี่ย
แล้วรักกันหน่อย
เดี๋ยวที่นี่กันต่อได้
ขอบคุณหลายๆแม่
เออจ้ะ
ไม่คิดตัดเลย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
To
เสียงคือสิ
เพื่อนสาวแม่นะคะ
เออ
อันนี้แม่นาเป็นแม่ของเก่งนะคะ
อ่าเหมือนคนถามว่าเก่งเป็นลูกใคร
แม่ ลูกแม่นา
นี่แหละค่ะแล้วก็ลูกนี่คือ
แม่นาแม่นาเป็นเพื่อนแม่ก็เลยเป็นลูกแม่กันนะคะ
แล้วก็เป็นลูกฮักแม่หอยเนี่ยค่ะนี่มาตอบโจทย์ทุกคนที่สงสัย
อันนี้เนี่ยแม่ของเก่งจริงๆนะเนี่ยคนที่ยังไม่รู้นะคะนี่แม่ของเก่งนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาคิดว่าพ่อน่ะเป็นพ่อเก่ง
เออ
เขาคิดว่าพ่อพ่อหนวดเป็นพ่อเก่ง
เอา
พ่อเก่งพ่อเก่งอยู่
เออ
เออ
บ้านนะคะพ่อพ่อรัดอยู่บ้านนะคะ
เออ
อืม
อันนี้อันนี้แม่นาง
อันอันนี้ก็พ่อเปรียบเสมือนพ่ออีกคน
เอออันนี้
อันนี้ก็เป็น
นึง
ก็พ่อ
เหมือนพ่ออีกคนเออเราก็นับถือนะเป็น
อันนี้ก็แม่อีกคนนึง นับถือเหมือน
เออ
คุณพ่อคุณแม่
กัน
อันนี้เราเป็นพ่อแม่ลูกกัน
อีกหนึ่งครอบครัวนะแม่เนาะ
เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
เออนะครับ ก็เป็นบรรยากาศ
เออมันคืออีหลีล่ะ
เออ
ผิวพรรณก็เหมือนกันน่ะ
ใช่เขามีคนว่า
ตะกี้ เก่งตะกี้พอแล้วเป็นบาวแล้วผิวเรายังขาวอะค่ะพี่ตอนนี้เราเราทำงานแล้วก็
อืม แล้วตอนแม่แม่แม่เป็นสาวผิวสวยไหม
ไม่สวยค่ะ
จริงเหรอ
ผิวจะดำ
อืม
แต่ตอนนี้แม่แม่ยังผิวดีกว่าตอนเป็นสาวนะคะ
พอไปอเมริกา
ตะกี้แม่ดำ
เจนเห็ดเขียว
โอ้อืมแม่สีดำปึ๊ดเลยแต่แม่พูดน้อยๆทอหลักเสานี่
เออเออเออ
เอาอีหลีเด้
คุณนะคุณนะโอ้เอวยังดีนะ
อีหลีแม่แม่นุ่งกางเกงเด็กน้อยก็ได้สมัยที่ขี่ แต่เดี๋ยวนี้แม่อ้วนแล้วนะ
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอยู่ฟินแลนด์ก็จะผิวพรรณดีเออ
ลง น้ำหนักลงสิบสองกิโลนะคะไม่ต้องสงสัยค่ะแม่จีจอยแล้วเพราะว่าแม่ที่ไปแบกผลไม้ค่ะ
อืม เออไม่ใช่แต่อันนี้เหมือนลิงมากเลยแม่ไม่เอา
ไม่เหมือนไม่เหมือนนั่นแล้วใช่ไหม
นี่นะครับอยู่กันแบบนี้ครับ